เห็นให้พี่ให้น้องฮู้เออถามไถ่กันไปกันมาเนาะผู้ใดเป็นจังไดอืมไผเป็นคือเฮาบ่เฮาเป็นคือเขาบ่จั่งซี้คือบ่ไหว น็อก น็อกเอา <laughs> น็อกเอาเซล <laughs> น็อกเอาเซลก็สู้ๆกันไปพี่น้องเออสิเกิดอีหยังแต่ว่าก็ข่อยก็สิสู้คือเก่าแหละจ้ะพ่อใหญ่มากข่อยก็สิสู้คือสวัสดีพี่มาร์คสวัสดี เอ ไอ ค่ะก็ออกมายืนยันตัวตน ทุกวันทุกวันนะคะมีบางวันที่ไม่ว่างก็ไม่ได้เออธาตุน้ำก็ไปน้ำธาตุดินก็ไปดินธาตุไฟก็ไปไฟธาตุลมก็ไปลมมันก็คือกันนั่นแหละอีหยังเกิดขึ้นได้มันก็ดับได้เนาะพี่น้องเนาะกี่ล้านคนเนาะ เดี๋ยว เอ ไอ จำหน้าบ่ได้จำหน้าบ่ได้ว่าเป็นยายอ้วนอันนี้ยายอ้วนเลยจ้ามันนี่รัดวงศรีสังเลยจ้า เอ ไอ จ๋าโอ้จ๋าก็จะส่งงานเหมือนเดิมนะคะก็ออกมาคุยกันสันหมู่พวกให้พี่ให้น้องมันก็เลยเออช่องนั้นมันก็เลยขึ้นขึ้นแดงพุ่นว่ามีผู้ติดตามหน่อยนะพี่น้องผู้ผู้ติดตามหน่อยนุ่นหน้าได้เนาะเออคนบ่แม่นน้อยๆเดี๋ยวเขาสิจำหน้าบ่ได้คนไม่รู้เออเออกูรู้คนนั้นเพิ่นบอกนะแลนดีคักเพิ่นว่ายามมื้อคืนน่ะนะเออเฮาไปนั่งตอบเพื่อนตอบไอ้ไต่คอมหมอกคอมเมนต์นะผู้ใดก็เว้นก็บ่ได้นอนเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานอยู่แต่บ่ได้นอนนั่งจออยู่แต่จ้องอยู่แต่โทรศัพท์อยู่หั่นล่ะอืมตอบบ่หมดจักมื้อพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยอีหลีบ่บ่หมดจักมื้อบ่แม่นว่าบ่บ่แม่นบ่ตอบเด้นั่งตอบอยู่บนนะให้ให้ไปตอบคอมเมนต์หมู่ช่วงตีตีหนึ่งตีสองตีสามป๊าดข่อยก็สิหยุดอดได้อดหลับอดนอนได้เออเดี๋ยวก็ทำให้ดีใจเดี๋ยวก็ทำให้เออเฮ็ดให้ดีใจแล้วก็เฮ็ดให้ใจหายบางขนาดนั้นคันบ่ตาเขียวตาแหลก็บ่ได้เงินเขาเพิ่นว่าโอ้ยเนาะผู้ใดสิไปทนได้ถึงขนาดนั้นเนาะตายพอดีแล้วคนเฒ่าเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ยายอ้วนบ๊ายบายมณีรัตน์วงศรีสังค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะมาเขากับบ่มาแล้วพี่น้องเจ้าอยากให้เขามาติดตามเจ้าก็มันดันมาหลายๆเด้อ เอ ไอ เด้อดันมาหลายๆจังยายอ้วนสิได้หมู่หลายเจ้าบ่เด้อบ่อยากกินไข่ซุมื้อเด้อจ้าเด้อบ่อยากกินไข่ซุมื้อดอกอยากกินแนวอื่นนำอยู่อืมให้ตื่นเต้นแล้วก็มาเฒ่าเออว่าล่าสุดท้ายก็มันไล่หายไปก็เว้นก็บ่ได้นอนเนาะบ่ได้เฮ็ดงานอยู่แต่บ่ได้นอนนั่งจออยู่แต่จ้องอยู่แต่โทรศัพท์อยู่หั่นล่ะอืมแล้วหมู่มาติดตามเฮาจังกดติดตามกลับจังซี่นะพี่น้องอืมสิไปให้ อันนี้ ก็สิมีแนวมาเว้าเล่นเว้าหัวอยู่นั่นล่ะพี่น้อง มีแนวแปลกๆ มีแนวแปลกๆเนาะ เฟซบุ๊กนี่ก็ได้ ออกมานะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะก็สิมาอัดคลิปยืนยันตัวตน ให้ ให้มันได้หลายที่สุดเลยพี่น้องให้เขาจับออกมานะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะก็สิมาอัดคลิปยืนยันตัวตน ให้ ให้มันได้หลายที่สุดเลยพี่น้องให้เขาจับ ถึงหอดนั่นถึงหอด ตีสองตีสามยายอ้วนบ่ไหวแล้วถ้าผู้ใดไหวก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเหรียญเหรียญแลนดีเพิ่นว่าเออไปต่อบ่ได้หลับบ่ได้นอน มันก็เลยเอ้ย แล้วก็มาเฒ่า เออว่าล่าสุดท้ายก็มันไล่หายไปค่ะเป็นงงๆอันสองเพิ่นเนี่ยก็ส่งงานซุมื้อซุมื้อก็ว่าจักผิดอีหยัง บ่มีคนติดตามน้อยบ่ สองคนติดตามเออ เดี๋ยวก็ทำให้ดีใจเดี๋ยวก็ทำให้ เออ เฮ็ดให้ดีใจแล้วก็เฮ็ดให้ใจหายบางเทื่อคือบ่ไหว น็อก น็อกเอา น็อกเอาเซล น็อกเอาเซลก็สู้ๆกันไปพี่น้องเออสิเกิดอีหยังเสือกะ เสือกะเด้ อัน ยายอ้วนมายืนยันตัวตนนะจ๊ะ แล้วก็มาเฒ่า เออว่าล่าสุดท้ายก็มันไล่หายไปได้อยู่ตัวคือเฮานั่นล่ะพี่น้องแม่นบ่ ก็สู้ๆกันไปเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดอัน อยู่เด็กใดก็ลองมึงเด้อพี่น้องเพิ่นว่ากลางคืนเหรียญค่ะเข้าใจแล้วนะคะอืม อืมอีหยังมันก็ปรับปรุงบ่ได้ง่ายๆดอกเพราะว่ามันมันส่วนมากมันส่วนหลายเนาะพี่น้องอืมมันส่วนหลาย ส่วนหลาย สวัสดีพี่น้องปองป้ายสุขุสุขคนสวัสดีชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่านะคะ สวัสดีชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกนะคะ ให้ได้เฮากินไข่เนาะพี่น้องเริ่มต้นเมื่อวานนี้เปิดเข้าไปเบิ่งยามใดก็มีแต่ ไข่ไก่ไข่บักใหญ่เนี่ย มาเข้ากับบ่มาแล้วพี่น้อง เจ้าอยากให้เขามาติดตามเจ้าก็มันดันมาหลายๆเด้อ เอ ไอ เด้อ ดันมาหลายๆจังจะอวดสิได้หมู่หลาย เจ้าบ่ได้เออธาตุน้ำก็ไปน้ำธาตุดินก็ไปดินธาตุไฟก็ไปไฟธาตุลมก็ไปลมมันก็คือกันนั่นแหละอีหยังเกิดขึ้นได้มันก็ดับได้ เนาะพี่น้องเนาะเต็มที่ได้เที่ยงคืนกว่าๆพี่น้องเคยมีตีสองเหมือนหนึ่งเบ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแต้นปวดหัวโมเก่าขึ้นมาสำหรับพี่น้องนอนบ่อิ่มนอนบ่อิ่มตินะ มันเป็นมันเป็นแนวแปลกอืมหลายๆอย่างหลายๆแนวเวลาเขาเขาสิปรับปรุงระบบสั่นบอกอืม แหลนดีได้ยินแต่ แต่กูรู้ว่ายายอ้วนเขาไปเห็นเมื่อคืนนี้นะ มันก็บ่มีหลายแห่งกันขนาดนั้นเนาะ เออผู้ใดมักเขาก็มาติดตามผู้ใดบ่เต็มที่ได้เที่ยงคืนกว่าๆพี่น้องเคยมีตีสองเหมือนหนึ่งเบ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแต้นปวดหัวโมเก่าขึ้นมาสำหรับพี่น้องนอนบ่อิ่มนอนบ่อิ่มดึกซุมื้อล่ะพี่น้อง เออ นอนดึกขนาดเที่ยงคืนกว่าซุมื้อซุมื้อ ก็ว่าสินอนบ่ดึกดอกมันมันนั่งไปนั่งมามันก็หอดดึกคือเอาทำให้มันครบทุกอย่างเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า โอเคค่ะจ๋า รับเป็นเพื่อนบ่ได้เด้อพี่น้องทั่วโลกจ๋า แต่ว่า มันขึ้นสีแดงยายอ้วนอีกแล้วเขียวมาบ่กี่มื้อมันขึ้นสีแดงอีกแล้วพี่น้องจ๋า เออจะสิไปเอาผู้ติดตามมันจะใส่หลวงหลายแท้เนาะพี่น้องก็ขอเสียงหน่อยจ้าขอเสียงขอเสียงหน่อยจ้า คือมาอยู่จึกแท้เนาะพี่น้อง กินไข่หลายกับเบื่อเด้อจ้าอยากกินแนวอื่นอยู่เด้อจ้าสวัสดีพี่มาร์คสวัสดี เอ ไอ ค่ะ ก็ออกมายืนยันตัวตน ทุกวันทุกวันนะคะมีบางวันที่ไม่ว่างก็ไม่ได้ก็ขอเสียงหน่อยจ้าขอเสียงขอเสียงหน่อยจ้า คือมาอยู่จึกแท้เนาะพี่น้อง กินไข่หลายกับเบื่อเด้อจ้าอยากกินแนวอื่นอยู่เด้อจ้า มันก็เลยเออช่องนั้นมันก็เลยขึ้นขึ้นแดงพุ่นว่ามีผู้ติดตามหน่อยนะพี่น้อง ผู้ติดตามหน่อยมันก็ค่อยค่อยปรับปรุงกันไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยเออก็เข้าใจเขาอยู่ เพราะว่าคนเล่นนี่บ่แม่นบ่แม่นน้อยๆจักว่าจักล้านคนเนาะเออ บ่บ้าบ่บ่มาคุยเล่นคุยหัวบ่บ้าบ่บ่ก็ ส่งงานได้เสมอคือเก่าแหละพี่น้อง นอนเด้อแต่ว่าก็ตอบเพื่อนบ่ทันก็ขอแล้วหมู่มาติดตามเฮาจังกดติดตามกลับจังซี่นะพี่น้อง อืม สิไป ให้ อันนี้เออเออเว้นแต่ว่าผลโทรศัพท์หลุดมือละอ่าโอเคหลับได้เออเออเว้นแต่ว่าผลโทรศัพท์หลุดมือละอ่าโอเคหลับได้เออ ก็บ่ได้ซีเรียสปานใดดอก ลางเทื่อก็ เป็นงงๆซื่อๆพี่น้องเป็นงงๆ <laughs> เป็นงงๆเป็นงงๆนะก็ไม่เดินอะไรเคยวิ่งก็ไม่วิ่งอืมอืม พอเหนื่อยก็หยุดพักก่อนเนาะเออโอเคเข้าใจแล้วจ้า โอเคนะแล้วก็มาให้ <laughs> ตกอกตกใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีหลายรูปแบบมีหลายรูปแบบนะคะมีหลายรูปแบบโปรดขออภัยด้วยพี่น้องจ้าเด้อเออเพราะว่าบ่ทันอีหลีหมู่กับเขามาให้กำลังใจหลายอยู่แต่ว่า มันมันก็เลยบ่ทันนะมันก็เลยบ่ทันพอนอนติดตามกันได้อยู่จ้ากดติดตามได้นะคะ ยายอ้วนเด้อจ้ายายอ้วนบ่บ้าบ่บ่เด้อจ้า <laughs> ยายอ้วนบ้าบ้าบอๆ <laughs> สองเดือนผ่านมาสองเดือนแรกๆผ่านมาก็ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยแต่ว่าเดือนที่สามนี่มันคืออยู่จึกอยู่ผู้ใดทนได้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องยายอ้วนนอนนอนบ่ไหวดอกถ้าว่าที่สองที่สามยายอ้วนบ่บ่ไหวบ่ไหว <laughs> ตอบท่านพี่น้องเฮ็ดจังไดปล่อยถิ่มไว้บ่ <laughs> หมู่สิบ่น้อยใจติจ้าอืมหมู่คนใดเขามาแล้วเฮาบ่ตอบกลับก็สิน้อยใจตัวเองถึกเคยเห็นแต่ผู้อื่นเว้าออกมาบอกมาว่ามันเป็นหันเป็นหนีเป็นนั่นเป็นหนีเป็นหลายอย่างหลายแนวเขาปรับแต่ว่ายายอ้วนบ่บ่ไหวดอกที่สองที่สามนี่ยายอ้วนไม่ไหวยายอ้วนได้ประมาณเที่ยงคืนกว่ายายอ้วนเต็มที่ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องถ้าเลยไปหันเก่าแล้วค่อยบ่หนีไปใส่ดอกเขาก็สิอยู่หน้าเฟซเจ้านี่แหละซุมื้อนี่แหละอืมก็สิส่งงานให้เจ้าซุมื้อเด้อจ้าเด้อเออบ่หนีไปใส่ดอก เอ ไอ ตอบบ่หมดจักมื้อพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยอีหลีบ่บ่หมดจักมื้อบ่แม่นว่าบ่บ่แม่นบ่ตอบเด้นะ